วันนี้ Max Update จะพามาดูรถ BYD Sealion หก หรือ Seal U DM-i SUV Plug-in Hybrid รุ่นประกอบไทยที่ทาง BYD เคลมไว้โดยวิ่งน้ำมันบวกไฟฟ้า สามารถวิ่งได้ไกล หนึ่งพัน กิโลเมตร ก่อนได้ฟังเรื่องราวดีๆจากเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Max ที วี ด้วยครับ หลังจากการเปิดตัวเทคโนโลยี DM-i Super Hybrid ของ BYD ซึ่งออกแบบมาเพื่อรถยนต์ Plug-in Hybrid โดยเฉพาะ โดยเน้นการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก มีเครื่องยนต์ที่ช่วยในการปั่นไฟ รวมถึงเสริมกำลังขับขี่ เช่น การเร่งความเร็ว การขับขี่ทางไกล และการขับขึ้นเนิน เทคโนโลยีนี้ครับจะช่วยให้รถเนี่ยปล่อยก๊าซคาร์บอนออกมาน้อยที่สุด แล้วก็ใช้พลังงานได้เต็มประสิทธิภาพผ่านเบลดแบตเตอรี่ และระบบระบายความร้อนอัจฉริยะ BYD Sealion หก ใช้เทคโนโลยี DM-i Plug-in Hybrid ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จะถูกผลิตขึ้นที่โรงงานในจังหวัดระยอง โดยมีโหมดการทำงานหลัก สาม โหมดก็คือ อี วี Mode ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเป็นหลัก อาศัยพลังงานจากแบตเตอรี่ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและไร้เสียงรบกวน ต่อมาครับซีรีส์โหมด โหมด เอช อี วี แบบอนุกรม ที่มอเตอร์ไฟฟ้าจะได้พลังงานจากเครื่องยนต์ ยังมีลักษณะการขับขี่คล้ายกับรถ อี วี และสุดท้ายคือ Parallel Mode โหมด เอช อี วี แบบขนาน ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ เพื่อกำลังสูงสุดในการเร่งแซงและขึ้นเขา นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีมากมายตั้งแต่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงอัจฉริยะ เอ ดัส เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและลดความเสี่ยง หลังคากระจกซันรูฟพาโนรามาแบบหดได้ ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส เจ็ด ตัว มีการแจ้งเตือน Cross Traffic ด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมกับการเบรกอัตโนมัติ ประกอบด้วยสายชาร์จแบบพกพาฟังก์ชัน วี ทู แอล ระบบห้องนักบินอัจฉริยะพร้อมการเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธ รวมถึงระบบสาระบันเทิงหน้าจอหมุนได้ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว และแผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ตามมาด้วยดีไซน์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก BYD Seal ภายใต้คอนเซปต์ Ocean X และกระจังหน้าทรงคลื่นทะเลไร้ขอบ พร้อมขอบซุ้มล้อสีดำ และแถบโครเมียมเพิ่มความหรูหราออกแบบท้ายรถให้มีความกว้างที่ดูเป็นธรรมชาติและสอดคล้องกับด้านหน้า ช่วยในการลู่ลมเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน BYD Sealion หก DM-i ระบบ PHEV ด้วยขุมพลังเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร เมื่อทำงานร่วมกันให้แรงม้าถึง สามร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ BYD Blade ขนาด สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาว ซึ่งจะทำให้รถเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ในเวลาเพียง แปดจุดห้า วินาที รองรับการชาร์จไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี สูงสุด เจ็ด กิโลวัตต์ และให้กระแสตรง ดี ซี สูงสุด สิบแปด กิโลวัตต์ และมีระยะทางการขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวที่ เก้าสิบสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ขณะเดียวกันหากวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันรวมกัน จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันเก้าสิบสอง กิโลเมตร แฟนๆ Max ที วี มีความคิดเห็นกับ BYD Sealion หก DM-i Super Hybrid นี้อย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆจาก Max ที วี และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ